สวัสดีค่ะทุกคนช่องบ้านสวนดงไฮนะคะ วันนี้ จะพามาดู อุทาหรณ์ที่เกิดมาตั้งแต่2 ปีที่แล้วกับ1 ปีที่แล้วนะคะ เรื่องการ เผานาข้าวนะคะ แล้วมันลามเข้าสวนยางนะคะ อันนี้เขากำลังเผาอยู่นะคะ เรียกเผาไปทั่วเลย บางคนก็จุดก็เผาไปทั่ว เดี๋ยวพาไปดูเลยนะคะ ว่าตรงไหนที่ปีที่แล้วมันเกิดอุบัติเหตุยังไง นี่เห็นที่ตรงที่รกร้างตรงนี้ไหมคะ นี่ตรงนี้เลย ปีที่แล้ว ไฟมันลามเข้าสวนตรงนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดู สวนยางของเราเลยนะคะ ที่อยู่ นี่เลยนะคะ จะเป็นช่วงต่อระหว่างสวนยางนะคะ เห็นไหมเห็นต้นไผ่ตรงนี้ไหมคะ นี่ สวนยางของเขารกมากตรงสวนตรงเนี้ยมันรกมากเลยนะคะ แล้วก็ไฟมันลามเข้ามา มีคนจุดจากฝั่งทางนู้นทางตอนเหนือนะคะ ทางเหนือมันไฟมันมาเรื่อยๆเรื่อยๆทีนี้มันเข้ามาได้ยังไงไม่รู้ มันจะเข้าสวนยางเราตรงนี้ เห็นไหมแนวเส้นสวนยางของเรา ไปอย่างนี้ไปอย่างนี้ มันโดน ต้นยางเราไปอยู่ 2-3 ต้นนะคะ ที่มันโดนจากเปลวไฟนะ เปลวไฟมันสูงประมาณเกือบท่วมหัวนะคะ แต่ช่วงนั้นดีที่มันเป็นกลางวัน ตอนกลางวันก็เลยมีคนประกาศบอกว่าให้ไปช่วยดับ ไฟที่สวนยางฝั่งทางนู้น คนในหมู่บ้านก็มาช่วยกันนะคะ อันนี้เป็นเมื่อเหตุการณ์เมื่อ2 ปีที่แล้วนะคะ ทุกคนมาช่วยกันหมดทั้งหมู่บ้าน อันนี้เป็นเหตุการณ์ของปีที่แล้วนะคะ คือว่ามันมีไฟปีที่แล้วมันจะมา ไหม้ มันจะลามเข้ามาในสวนยางของเรา ซึ่งปีที่แล้วเราเอาโรงเห็ดมาลงไว้แล้วนะคะ อยู่มา 3-4 โรงนี่แหละ ตานาข้างๆนี่ก็ถ่ายไว้แล้วก็กันไฟไปแล้วนะคะ แต่ว่ามันมาตามคันนา เขาปลูกหญ้าไว้มันเป็นละอองของหญ้านะคะเขาเรียกว่าหญ้าอะไร มันมาตามแนวของ หญ้าเข้ามา มันก็เลยลามเข้ามา แล้วก็มันก็จะมาถึงสวนยางของเรา มันมาถึง ครึ่งหนึ่งของโรงเห็ดตรงนี้นะคะ แต่ตรงนี้เพิ่งเป็นนานะ แต่ก่อนมันยังไม่ได้สร้าง แต่ของสวนยางฝั่งตรงนู้น เห็นไหม มันลามเข้าตรงถึงครึ่งเลยนะคะ ครึ่งหนึ่งของสวนยางเลย พอดีว่าวันนั้นคือ เราจะกำลังจะไปส่งเห็ดตอนประมาณตี 2นะคะ ก็เลยเห็นไฟแวบๆแวบๆเราก็ไม่แน่ใจก็เลยแวะเข้ามาดูนะคะ ปรากฏว่าไฟไหม้สวนยางแล้วก็เลยโทรบอกแฟน โทรบอกตายายนะคะว่าไฟไหม้สวนยางมาช่วยกันดับไฟหน่อย ตอนประมาณตี 2นะคะ มีคนดับประมาณ 5-6 คน บ้านใกล้เรือนเคียงก็ปลุกกันมานะคะ ไหม้ไปเกือบครึ่งหนึ่งนะคะ ทางหมู่บ้านนี้เขาชอบจุดไฟนะคะ แล้วก็มาลามไหม้สวนของคนอื่นนะคะ เป็นอย่างนี้ประจำ จับมือใครดมไม่ได้เลยนะคะ เหตุการณ์อย่างนี้ ยากมากเลย ถ้าทำแนวกั้นไฟไปแล้ว แต่ว่าบางทีถ้ามันมีลมหมุน เขาเรียกว่าอะไร ลมหมุนหรือเปล่า ที่มันลมหัวกุด มันพัดไปมันก็ไปลามตรงที่เราทำแนวกันไฟไว้ได้นะคะ มันก็เจอบ่อยนะคะ แบบนี้ เหตุการณ์แบบนี้ นี่นะคะ ฝากเป็นอุทาหรณ์เลยนะคะ ที่สำคัญคือจับมือใครดมไม่ได้เลย เหตุการณ์นี้ค่ะ ฝากไว้เท่านี้เลยค่ะ ขอบคุณมากๆ ค่ะ